สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนการติดตั้งนะครับ จานดาวเทียมนะครับ เพื่อดู DLTV นะครับ อันนี้นะครับเราจะมาติดตั้งนะครับเป็น พี เอส ไอ นะครับ นี่นะครับเป็น พี เอส ไอ จาน อ่า จานเล็กนะครับ เป็นของ พี เอส ไอ นะครับ โอ เค ดี นะครับ พี เอส ไอ โอ เค ดี นะครับ เอช ดี นะครับรุ่นนี้เป็นกล่องของ เอส ทู เอช ดี นะครับ เป็น เค ยู Band นะครับ เนี่ยครับในกล่องก็จะมีนะครับ รีโมทนะครับในกล่องนะครับ เอช ดี นะครับนี่สามารถดู DLTV ได้ครับ ผมซื้อมานะครับกล่องนี้ก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ยังไม่รวมจานนะครับ น่าจะมีเยอะนะครับจานใน Shopee Lazada ขั้นตอนที่สองนะครับล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้นะครับให้อยู่นะครับ โดยตั้งมุมนะครับทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ครับ นะครับต่อไปมาดูว่าติดขาเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ในแนวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ติดขาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอานะครับ เอาจานนะครับไปติดนะครับ เอาจานไปติดนะครับจานเตรียมลงแล้วนะครับจาน ต่อไปนะครับเราจะมาตั้งค่านะครับ ดู DLTV นะครับมาดูครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับเรากดนะครับไปที่ช่องนะครับ DLTV นะครับ ช่องที่หนึ่งเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับดูนะครับ มันจะขึ้นว่านะครับไม่มีสัญญาณนะครับ เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้ตั้งจานดาวเทียมนะครับให้อยู่ในองศาที่ถูกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรากดที่นะครับ อ่า info นะครับในช่องนี้ครับ info นะครับช่องนี้ เรากดเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้นนะครับสัญญาณนะครับ ความแรงสัญญาณยี่สิบเอ็ดนะครับคุณภาพสัญญาณศูนย์นะครับเราต้องไปตั้งจานนะครับให้ สัญญาณมันขึ้นนะครับโดยตั้งที่องศาที่นะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกันนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาขยับจานดาวเทียมนะครับให้อยู่ในองศาที่คุณภาพสัญญาณใช้งานได้นะครับเรามาดูว่าค่อยๆขยับกันนะครับเพื่อที่สัญญาณและเราก็ไปดูที่จอด้วยว่าสัญญาณมาไหมครับ นะครับเมื่อเรานะครับหาสัญญาณเจอแล้วนะครับก็ให้ล็อกแล้วครับล็อกจานเลยครับเนี่ยประมาณนี้ครับคุณภาพสัญญาณนะครับประมาณเจ็ดสิบนะครับ หกสิบนะครับแล้วก็ความแรงประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ล็อก จานดาวเทียมนะครับเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ เพราะสัญญาณล็อกประมาณนิดเดียวนะครับให้เราล็อกไว้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับ